สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับผมมาพ้อกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหน่อไม้หนวดหมึกยักษ์นะครับพี่น้องหนวดหมึก เคี้ยวกรุบกรุบนะครับพี่น้องแซ่บตะนายนะครับบ่หยาบเด้อครับเด้อขอบอกเลยว่าหนวดหมึกแบบนี้ไปซื้อมาซิมเลยแต่ก็บ่รับประกันเด้อว่ามันคือกันบ่แต่ละหม่องแต่ว่าหม่องนี้นะครับบ่หยาบนะครับมื้อเที่ยงก็กินบ่แม่นหยังดอกนะครับผมนะแซ่บๆนำกันครับ แล้วก็มีปลาจิโกเหลือแต่มื้อนั้นล่ะนะครับพี่น้อง ผักเฮามีผักกวางตุ้งเท่านั้นนะครับพี่น้อง เม็ดกลมๆนี่คือกระเทียมโทนซื้อมาจากแมคโครนะครับขออนุญาตบอกก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิถาม เฮาพ้อกัน 4 โมงแลงแม่นบ่แต่ว่าผมถ่าย 2 ทุ่ม ที่แรกว่าสิบ่กินแล้วเด้ครับ เลยเตรียมไว้ก็เลยเฮ็ด ปลาจิโกแซ่บดี เสียดาย กินดิบก็ได้ลวกก็ได้ นะครับ หน่อไม้เพิ่มความเผ็ด แซ่บครับ รสชาติของ กระเทียมโทนนะพี่น้องเด้อ ออกหวานครับเพราะว่า เป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง ออกหวาน นะครับ ซื้อมาลองเบิ่งก็ได้ อยู่แมคโคร215 บาทได้หลายครับ กินเร็วบ่มื้อนี้ พยายามกินช้าลง ตามคำแนะนำครับ คันมันยังเร็วอยู่ก็แสดงว่า เป็นนำผมเองนี่แหละ แซ่บแซ่บ บางสวยนี่พี่เขาเจ้าตำก็แซ่บอยู่ ใส่หอมเปรย์นำ สตอก็มีเด้อครับ แต่ว่าบ่ใส่ซื่อ ลืมต่อ น้ำปลาร้าฝาแดง ขวดละ35 บาทครับ 3 ขวด100ขออนุญาต เปิดแอร์นะพี่น้องบ่ไหว ย้านพี่น้องอยากไล่ เลยปิด ค่าไฟ729 บาทครับ แต่ว่า ช่วงนี้ มันบ่ทันได้เปิดเทอมไงครับผมไปโรงเรียน ก็สวยแหน่นะครับแล้วก็กลับมาเร็วแหน่จั่งซี้นะมันก็เลยเฮ็ดให้ ได้อยู่แต่ห้องก็ต้องเปิดแอร์แต่วันคันแม่นเปิดเทอมแล้วคงสิบ่แพงปานนี้ครับเพราะว่ากลับมาเปิดแอร์แต่ยามมื้อแลงซื่อๆ ยามมื้อวันก็อยู่โรงเรียนไป หน่อไม้ก็หลายหลายครับพี่น้องซุมื้อนี้ ขายอยู่นำ ตลาดแลง มื้ออื่นนี่คลองถมคลองถมแรกตั้งแต่ปิดมาช่วงโควิดครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ ที่ต้องลองเด้อพี่น้องเด้อ เด็ดมาก สำหรับผมหรอกวะ เม็ดกระถิน เสียดายเด้ เอามาโรยยามใด <laughs> โรยพอเป็นสีสัน แต่ก็อยากกิน คิดพ้อสมัยตะกี้ไปหาเก็บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้กินบ่เบิดครับ เพราะว่าคันอิ่มก็บ่ฝืนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่อยากฝืนเจ้าของนะครับ มันก็มีบ้าง กินเบิดกินบ่เบิดแน่นะครับเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขออภัยครับ คันอิ่มแล้วมาเว้ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ